สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่แปดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมหยาดปัญญาอพสทศูนย์อนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ทรงเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคครั้งที่แปดปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิดความสมดุลบนพื้นฐานของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน มีสมาชิกศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนสมาชิกฐานทรัพยากรท้องถิ่นหน่วยงานสนองพระราชดำริและเครือข่ายโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรืออพสททั่วประเทศเพื่อเทิดพระเกียรติและสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนและประชาชนได้เห็นคุณค่าของทรัพยากรไทยนำไปสู่การอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการอพสทสวนจิตรลดา สามสิบ เรื่องเล่า สามสิบ ปีสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนจากบ้านของพ่อสู่มหาชนชาวสยามแสดงเรื่องราวบ้านของพ่อต้นกำเนิดพันธุ์ข้าวพระราชทานป่าสาธิตณสวนจิตรลดาขนุนไพศาลทักษิณพืชเอกลักษณ์ในพระบรมมหาราชวังการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชพระราชดำริสู่แนวคิดในการอนุรักษ์และการจัดตั้งอพสทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการอพสทมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีมีงานวิจัยที่นำเสนอ แปด เรื่องได้แก่ประวัติจากอดีตปัจจุบันและในอนาคตของอพสทมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมและคาร์บอนฟุตปรินท์การพัฒนาการสีย้อมจากมะพูดและผลิตภัณฑ์สิ่งทอจากเส้นใยย้อมสีธรรมชาติการศึกษาสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ครีมทาผิวจากสารสกัดแจงสุรนารีพืชป่าเฉพาะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ ฟาร์มไข่ผำต้นแบบระดับอุตสาหกรรมปัจจุบันเป็นอาหารกลุ่มโปรตีนทางเลือกที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นแพลงก์ตอนพืชและสาหร่ายขนาดเล็กของขวัญจากธรรมชาติที่ถูกลืมสู่ผลิตภัณฑ์นวัตกรรมฐานทรัพยากรท้องถิ่น ป่าชุมชนเขาสามสิบส่างอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาการเกิดกุมภลักษ์และกุมภลักษ์แห่งทานสายฝนอุทยานธรณีโลกโคราชและไก่โคราชจากมรดกธรรมชาติสู่ฐานทรัพยากรไทยสู่การแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ไก่โคราชมีจุดเด่นคือโตเร็วไขมันต่ำโปรตีนสูงและย่อยง่ายดีต่อสุขภาพ สำหรับกิจกรรมในงานแบ่งได้ ห้า กิจกรรมได้แก่นิทรรศการแนวทางอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรท้องถิ่นอย่างยั่งยืน นิทรรศการแนวทางการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนบนงานฐานทรัพยากรท้องถิ่นและศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนนิทรรศการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริและศูนย์แม่ข่ายประสานงานทั้ง ห้า แห่ง การประชุมวิชาการและนิทรรศการศูนย์พฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นระดับภูมิภาคและการประชุมวิชาการนานาชาติที่แสดงถึงความเป็นมาผ่านการอนุรักษ์พัฒนาและใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรท้องถิ่นจนกลายมาเป็นวัฒนธรรมทางด้านอาหารและเป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตของชุมชนชาวโคราชในอดีต องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลประเพณีภปรราชวิทยาลัยวชิราวุธวิทยาลัยครั้งที่ สามสิบ วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลประเพณีภปรราชวิทยาลัยวชิราวุธวิทยาลัยครั้งที่ สามสิบ และมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่ทีมชนะเลิศการแข่งขันณสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติเขตปทุมวัน สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมนักเรียนเก่าภปรราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดการแข่งขันรักบี้ฟุตบอลประเพณีภปรราชวิทยาลัยวชิราวุธวิทยาลัยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เพื่อสร้างความรักความสามัคคีระหว่างนักกีฬานักเรียนเก่าและนักเรียนปัจจุบันของทั้งสองสถาบัน สำหรับการแข่งขันในปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สามสิบ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานถ้วยรางวัลแก่ทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันด้วย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวัน